เดี๋ยวจะไปเก็บมะปรางกันจ้ะ เยอะเกินแม่ แม่ดิฉันค่ะ กลัวจะไม่มีกินค่ะ
ไหวไหมคะ
ที่ไหนได้ค่ะ อ้วนเชียว
อ้วนเพรียว
อ้วนเพรียวค่ะ คืออย่างไร
ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเก็บมะปรางกันนะคะ ที่สวนก็จะมีมะปรางพันธุ์มะยงชิด แล้วก็พันธุ์หวานกรอบค่ะ ดูแล้วไม่สะใจเราต้องไปเก็บเองค่ะ เก็บเองเท่านั้นแล้วมากินเองนะคะ อร่อยเลิศ
นี่ค่ะ มะปรางที่สวนเราเอง เลือกได้เลยว่าเราจะกินลูกไหน เด็ดมาแล้วค่ะ ไม่มียาแต่มียาง เราควรจะระวังยางมะปราง หวานจริง อันนี้หวานจริงค่ะ อันนี้ หวานยันเปลือก หวานยันเปลือกขนาดแบบ เด็ดกินจากต้นเลยยังหวานอ่ะ ยั่วยั่ว ยั่วยั่วจ้ะ อันนี้รับประกันว่าหวานจริง
คุณว่าเอาป่ะ
ไม่เอา
ฮะ
ไม่เอา
ใช่เหรอ
ไม่เอาด้วย
ตายไปไหนตาย
อร่อย
เดินไปบอกพ่อกันหน่อย พ่ออยู่เตาถ่านป่ะ